สวัสดีครับ ห่างหายกันไปนานนะครับ ไม่ค่อยได้รีวิวอะไร วันนี้ผมจะมารีวิว คอยล์เย็นนะครับ Turbo Cool นะครับ ปี 2019 นะครับ ตัวนี้จะเป็นรีโมทนะฮะ เยอะฮะ ปุ่มเยอะ ตัวนี้ผมใช้แทน แอร์เดิมนี่เป็นแอร์ไซโจเดนกินะครับ ทีนี้แอร์ไซโจเดนกิเนี่ยถอดล้างบ่อยๆ หลักๆหลายๆ ปีเข้าแล้วเนี่ยเขาจะกรอบแตกหมด รางน้ำแตกรางน้ำรั่ว แล้วก็คอยล์เย็นรั่ว ผมก็เลยมีความจำเป็นจะต้องเปลี่ยน แต่เปลี่ยนเฉพาะคอยล์เย็นนะครับ เป็น Turbo Cool นะฮะ ปี 2019 นะครับ เดี๋ยวเรามาดู ตัวคอยล์เย็นกันนะครับ หน้าตาสวยแค่ไหนนะครับ นี่ครับ Turbo Cool ปี 2019 ตัวนี้ ตัว กระจายความเย็นได้ 4 ด้านนะครับ ขึ้นลงและซ้ายขวา ปกติเราจะเจอแต่เฉพาะขึ้นลง นะฮะเห็นไหมฮะสายไปสายมาข้างในเขาจะเป็นครีบ แนวตั้งซึ่งสามารถตั้งให้มันแพนซ้ายแพนขวาได้ คือเท่ากับว่าสามารถจ่ายความเย็นของลมได้ 4 ทิศทางครับ Turbo Cool นะครับ ตัวนี้ ดูใกล้ๆนะครับ Turbo Cool เขาจะมี display นะฮะอุณหภูมิเราสามารถ ปิดได้นะครับ โชว์ Green Industry นะฮะ Turbo Cool R32 นะครับ ถ้าพูดถึงเต็มระบบ คอยล์ร้อนเขาจะเป็น R32 น้ำยา แต่ของผมนี่เปลี่ยนเฉพาะแต่คอยล์เย็นอย่างเดียว Turbo Cool ครับ รูปร่างสวยงามนะครับ ราคาประหยัดครับ ผมซื้อจากร้านแถวบ้านนะ ราคา 2,800 บาท เราลดไปเอาเองนะ แล้วก็ค่าติดตั้งเนี่ยรวมแม็กน้ำยาถอดของเก่าทิ้งก็อีก 2,500 รวมแล้วประมาณ 5,500 นะฮะประมาณ 5,500 ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะครับ สำหรับเพื่อนที่ มีปัญหาเรื่องแอร์ ส่วนใหญ่ไอ้ตัวคอยล์เย็นเนี่ยข้างในห้องเนี่ย มันจะแตกเพราะว่ามันถอดล้างบ่อย ยิ่งถ้าเป็นยี่ห้อไซโจเดนกิแล้วเนี่ย5 ปี 10 ปีเนี่ยมันจะกรอบ ซึ่งผมประสบปัญหานั้นนะครับ คือ ตัวพลาสติก part ก็จะแตกรางน้ำแตกน้ำรั่ว แล้วก็มาเจออีกก็คือ คอยล์เย็นรั่วนะฮะ คือถ้าเราซ่อมอันเก่าเนี่ยก็ซ่อมได้ แต่ปัญหาเรื่องรางน้ำแตกรางน้ำรั่วเนี่ยมันไม่มีอะไรเปลี่ยน ผมก็เลยตัดสินใจเปลี่ยนตัวนี้เลย ให้คุณแม่นี่ห้องนอนคุณแม่ ก็สรุปว่า จ่ายประมาณ 5,500 นะครับ ก็ได้แอร์ใหม่มาอีกหนึ่งตัว เย็นเจี๊ยบครับ เดี๋ยวเราไปดูที่รีโมทอีกทีนะครับ ครับรีโมทก็มีปุ่ม ตัวนี้เปิดปิดนะฮะ อันนี้ก็คงจะเป็นแบบ ผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะ ตัวนี้เปิดปิด มีช่องแสดงไฟ มีปุ่มการทำงานเยอะครับ ใช้งาน ง่ายๆฮะใส่แว่นตานิดนึงก็ใช้งานได้แล้ว ติดแทนตัวเก่านะฮะ ของเก่านี่เป็นไซโจเดนกินะฮะ นี่ฮะ ติดในห้อง 12,000 BTU ครับ ก็หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนได้ไม่มากก็น้อยนะครับสำหรับเพื่อนที่มีปัญหา คอยล์เย็นในห้อง รั่วหรือว่าแตก หรือว่าหาอะไรไม่ได้ ถ้าไปซื้อยี่ห้อเดิมเขาก็ไม่ขายแยกนะครับเขาขายเป็นคู่ ก็นี่คือทางเลือกอีกทางหนึ่งสำหรับเพื่อนที่มีปัญหาเรื่องคอยล์เย็น ชำรุด แต่คอยล์ร้อนข้างนอกยังดี ก็สามารถซื้อมาเปลี่ยนได้นะครับ ในราคา 3,000 บวกลบนะครับ แต่ร้านที่ผมซื้อเนี่ยซื้อมา 2,800 เอารถไปรับเอง เสียค่าเช่าอีก 2,500 ก็ถือว่าคุ้มครับ ก็คลิปนี้ก็สั้นๆครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับ ที่ติดตามชมคลิปและให้กำลังใจมาตลอดครับ ขอบคุณมากครับและสวัสดีครับ